เรื่องกิเลสเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <coughs> ถ้ามีอุบายวิธีการ ปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทำไม่ได้ นี่แหละให้สติเป็นสำคัญนะ การตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสำคัญ แล้วจิตมีสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี่เผลอไม่ได้นะ จิตมีความแน่นหนามั่นคงเรียกว่าใจอิ่มอารมณ์ แต่ก่อนมันหิวโหยอยากคิดนั่นคิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยในอารมณ์ เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแง่ใดมุมใดก็ตาม มันทะเลถลายไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสีย มันไม่ทำงานให้ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทำงานอะไรมันก็ทำไปตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลำดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ นำจิตที่อิ่มอารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์ <coughs> สกลกายทั้งเขาทั้งยาวทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ทั้งบุคคลทั่วแดนโลกธาตุพิจารณาแยกออก ทั้งส่วนอนิจจังทุกขังอนัตตาความแปรปรวนของสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายสุภาพอสุภาพความสวยงามไม่สวยงาม ดูธาตุของดูร่างกายของเราดูร่างกายของใครของใครก็เป็นแบบเดียวกัน ไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันเรื่องอสุภะอสุภัง ทั้งหญิงทั้งชายเป็นแบบเดียวกันหมด เอามาพิจารณานี่เรียกว่าสนามรบ กิเลสตัณหามีราคะเป็นสำคัญ <coughs> อสุภะอสุภังเอาลงให้หนักให้หนัก เรียกว่าเยี่ยมป่าช้าผีดิบอยู่ในตัวของเรา แล้วพิจารณาดูรูปใด <coughs> ขันธ์ใดก็ตามให้พิจารณาแบบเดียวกันนี้ให้เน้นหนักทางเรื่องอสุภะอสุภัง เมื่อจิตมีความสงบแล้ว ให้ออกทางด้านปัญญาอย่านอนอยู่เฉยๆ กับสมาธิสมาธิไม่ใช่ทำแก้กิเลสนะ สมาธิคือความตี ตะล่อมกิเลสที่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายเข้ามาสู่ความสงบต่างหาก ทีนี้เมื่อจิตมีความสงบแล้วเรียกว่าอิ่มอารมณ์ <coughs> แล้ว เอาจิตที่อิ่มอารมณ์นี้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นี่คืองานของเราผู้ที่จะทำตัวให้หลุดพ้นจากทุกข์ เป็นงานที่สำคัญมาก เราถนัดในงานใดเกสาหรือโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจคือหนังหุ้มห่อเอาไว้คนเราจึงพอดูได้นะหนังหุ้มห่อก็มี ผิวหนังบางๆหุ้มห่อหลอกเอาไว้นั่นนะว่าสวยว่างามภายในเป็นอย่างเดียวกันหมดนี่ปัญญาดูอย่างนี้นะถ้าตาเนื้อดูผิวเผินๆเห็นแต่ผิวหนังก็เป็นบ้ากันไปเลย ผิวหนังทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นบ้ามันก็มีผิวหนังเหมือนกันบางๆเท่านั้นล่ะ หลอก คนโง่หลอกได้ง่ายมากทีเดียว ทีนี้ปัญญาทะลุเข้าไป จากผิวหนังเข้าไปเป็นอะไรเป็นเนื้อเอา มันแดงโล่เป็นหนังหนังก็แดงโล่เนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงแยกธาตุแยกขันธ์ พิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนออกเป็นของปฏิกูลโสโครกแล้วแต่อุบายวิธีการของผู้ปฏิบัติทางด้านปัญญา จะมีสติปัญญาพิจารณาพลิกแพลงหลายสารพันคมเพื่อ รู้เหตุผลกลไกนี้แล้วจิตจะถอนจากอุปาทานออกมาเป็นลำดับลำดา แล้วอสุภะชำนิชำนาญเท่าไหร่ผู้นี้ใกล้ต่อความพ้นทุกข์แล้ว อสุภะอสุภัง ให้หนักนะเวลาจิตสงบแล้วให้พิจารณาทางด้านปัญญาเมื่อก้าวเดินปัญญาเหน็ดเหนื่อยเมื่อลารู้สึกภายในจิตใจแล้วให้ย้อนจิตเข้ามาสู่สมาธิ อย่าเสียดายปัญญา เวลาเข้าสู่สมาธิให้สนใจจะเข้าสู่สมาธิคือพักงาน จิตใจไม่ต้องคิดต้องปรุงเพราะว่าปัญญาก็ใช้สังขารคือความคิดปรุง ทีนี้ ถอนตัวเข้ามาสู่สมาธิ เมื่อสมาธิแล้วสงบแน่วอันเดียวเท่านั้น เมื่อสงบลงไปแล้วจะมีกำลังวังชากระปรี้กระเป๋าจิตใจ รู้สึกอิ่มเอิบภายในจิตใจนี่จิตเข้ามาสู่สมาธิพักงาน ทางด้านปัญญาไม่ทำเวลานี้ให้อยู่กับสมาธิจริงจังกับสมาธิอย่ามากะเข้ากันในการปฏิบัติ เอาสมาธิเอาลงให้ได้นั่น พอจิตมีความสงบเย็นสบายแล้วมันก็รู้เองในตัวเอง พอจิตถอนขึ้นมาแล้วออกทางด้านปัญญาเหมือนกับว่ามีดเราได้รับหินเรียบร้อยแล้ว ฟันอะไรอะไรขาดสะบั้นสะบั้นไปเลยนี่ ไม้ท่อนนั้นแหละมีดเล่มนี้แหละแต่ได้รับหินเรียบร้อยแล้ว ขาดสะบั้นลงไปนี่แหละ การพิจารณาทางด้านปัญญา นักปฏิบัติทั้งหลายจำให้ดีนะที่สอนนี่สอนอย่างแม่นยำเราไม่สงสัย เอาจับให้ดีพิจารณาเรื่องร่างกายนี้เอาให้หนักนะ อย่าเบานะร่างกายอสุภะอสุภังไปที่ไหนพิจารณา เวลามีความชำนิชำนาญแล้วตัวของเราทั้งหมดนี่มันเป็นป่าช้าผีดิบ เป็นกองอสุภะอสุภังเต็มไปหมดในตัวของเราจิตผู้รู้รู้อยู่นั้นปัญญารู้อยู่นั้นสอดส่องมองทะลุอยู่นั้นค่อยคลี่คลายอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในความสวยความงามมันจะถอนตัวออกมาเพราะอำนาจแห่งอสุภะอสุภังความสกปรกโสมมทับหัวมันลงไปความสวยงามจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นี่แหละพิจารณาอย่างนี้ และพิจารณาพอ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิ คือเวลาพิจารณามันเพลินจริงๆนะปัญญานะ เวลาเพลินมันเห็นว่าสมาธิ ไม่เกิดประโยชน์อะไรนอนตายเฉยๆนั่น มันเป็นอย่างนั้นนะ ต้องพักเวลาเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิเพราะสมาธิเป็นสถานที่พักงานของจิต ให้อยู่นั้นอย่าทำงานสั่งสมกำลังไว้ให้ดีด้วยสมาธิ พอสมาธิมีกำลัง เรียบร้อยแล้วจิตก็ถอยออกมาทีนี้พิจารณาเรื่อง ด้วยทางด้านปัญญาอสุภะอสุภังเอาให้แหลกละเอียดแหลกละเอียดไปที่ไหนตัวเองเมื่อชำนาญแล้วทางด้านปัญญาเดินไปนี่ตัวเองก็เป็นป่าช้าผีดิบมองไปหาผู้ใดผู้ใดหญิงชายเป็นป่าช้าผีดิบไปเรื่อยด้วยกันด้วยกัน แล้วแต่จะเด่นทางไหนมากนะการปัญญาเช่นเห็นโครงกระดูกไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกโครงกระดูกของเราโครงกระดูกของเขาเห็นเนื้อแดงโล่มองไปไหนก็แดงโล่เหมือนกันนี่เป็นความชำนาญตามจริตนิสัย พิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ เอาให้ชำนิชำนาญ เรื่องอสุภะอสุภังอย่าปล่อยวางพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเหมือนเขาคลาดนา ไม่นับเที่ยวคลาดนะ เอาดูมูลคาดมูลไถละเอียดละออสมควรที่จะปักดำได้แล้วก็ปักดำ อันนี้การพิจารณานี้ให้ละเอียดละออคล่องแคล่วว่องไวไหวพริบปัญญาทันกันทันกัน แล้วมันจะค่อยเปลี่ยนสภาพของมันไปเอง เรื่องความรู้ความเห็นในสกลกายนี้มันจะกลายเป็น ป่าช้าผีดิบทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตุประกาศกังวานขึ้นที่ใจว่าป่าช้าผีดิบไม่สงสัย แล้วติดอะไรล่ะนั่นพิจารณาสิก็มองไปที่ไหนจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วจิตก็ถอนอุปทานความยึดมั่นเข้ามาเข้ามา เรื่องอสุภะอสุภังนี่ ผู้พิจารณาชำนิชำนาญแล้ว เรียกว่าทำได้อย่างใจหวังตั้งขึ้นเมื่อไหร่เอาให้ กระจายลงไปให้พังทลายเวลานั้นก็ได้ก็ได้ตามใจหวังแล้วให้เอาอสุภะนั้นเข้ามาตั้งตรงหน้า ไม่ทำลายนี่เอาทดสอบราคะตัณหาจะรู้กันจุดนี้วันนี้เปิดให้ชัดเจน เรื่องอสุภะอสุภังไม่ใช่ราคะตัณหานั่นน่ะ เป็นเครื่องหลอก ให้รักให้ชัง แล้วเอาพิจารณามากๆเขาแล้วมันก็มีตั้งแต่อสุภะอสุภัง แล้วเอามาตั้งตรงหน้า เอาเพ่งดู นี่เวลาทดสอบจะหาตัวราคะแท้มันอยู่ที่ไหน ทดสอบดู